เปิดโผความมันเอาใจสายบู๊สำหรับศึก ONE ลุมพินี หนึ่งร้อยสามสิบสาม ในวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน ล่าสุดเปิดตัวคู่เอกของรายการ โดยเป็นการดวลกันระหว่างป้อมเพชรพานทองยิมปะทะเกรเกอร์ทอมจากสกอตแลนด์ ในกติกามวยไทยรุ่นฟลายเวท หนึ่งร้อยยี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์ ป้อมเพชรเริ่มพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าการขยับมาบู๊รุ่นฟลายเวทเต็มตัวคือการตัดสินใจที่ถูกต้อง โดยโชว์ผลงานแรกบนพิกัดใหม่ในศึก ONE ลุมพินี หนึ่งร้อยสิบเอ็ด เมื่อเดือนมิถุนายน ด้วยการเอาชนะน็อกเอาท์ยกสอง ผึ้งหลวงบ้านแรมบ้า พร้อมคว้าโบนัส สามแสนห้าหมื่น บาทครั้งที่ สี่ ก่อนที่ไฟต์ต่อมาในศึก ONE ลุมพินี หนึ่งร้อยยี่สิบ เมื่อเดือนสิงหาคม จะสู้กับยอดเหล็กเพชรออัจฉริยะได้อย่างสนุก โดยแพ้ไปอย่างน่าเสียดายด้วยคะแนนไม่เอกฉันท์ สองต่อหนึ่ง เสียง ล่าสุดป้อมเพชรมีโอกาสได้ล้างตายอดเหล็กเพชร และทำได้อย่างสวยงาม ในเกมการต่อสู้ที่เข้มข้นไม่แพ้ภาคแรก โดยเจ้าตัวเป็นฝ่ายเอาชนะไปด้วยคะแนนไม่เอกฉันท์ในศึก ONE ลุมพินี หนึ่งร้อยยี่สิบหก เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กันยายน พร้อมเรียกความมั่นใจกลับมาสำเร็จ ครั้งนี้เจ้าตัวเตรียมวัดฝีมือนักชกต่างชาติเป็นครั้งที่สองรายการ หวังโชว์ความดุดันคว่ำเกรเกอร์เพื่อเก็บชัยต่อเนื่องให้ได้อีกครั้ง ด้านเกรเกอร์เปิดตัวได้อย่างน่าจดจำในศึก ONE ลุมพินี หกสิบสาม เมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยวันนั้นเจ้าตัวออกอาวุธและลูกเล่นสุดแพรวๆ ปิดเกมน็อกเอาท์ทากุคอนโดคู่ชกจากญี่ปุ่นได้อย่างสวยงาม พร้อมประเดิมคว้าโบนัส สามแสนห้าหมื่น บาท แจ้งเกิดได้อย่างเต็มตัว ภาพจาก วัน เอฟ ซี ดอท คอม สแลช ที เอช
ติดตามต่อ กดค้นหา พิมพ์คำว่า WRN